มาค่ะมื้อนี้ พามาย่าง โอ้ยหนาวก็หนาว ลมก็แรง เอา เอาเอาเอา ไป นี่บรรยากาศเดนมาร์ก <laughs> นี่นี่มีปลาด้วยค่ะแต่ว่ามันเดี๋ยวบ่เห็นดอกหน้าหนาวอ่ะ เวลาเราให้อาหารมันก็สิขึ้นมา ไปค่ะ เอา <laughs>